สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้ JK โน พามาชมกับตึก สอง ชั้นนะคะ บนพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ หลังนี้เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยนะคะ ตัวบ้านขนาด เจ็ดคูณเก้า เมตรค่ะ สาม ห้องนอน พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น แอร์ สี่ เครื่อง มีผ้าม่าน จอดรถได้ สองถึงสาม คันนะคะ พื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่าน ภายในบ้านตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมอยู่อาศัยเลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านทองสถิต ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ปากซอยติดโรงเรียนนานาชาติกีรติพัฒน์ อยู่ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วนบางนาบางปะอินนะคะ และอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูรามอินทราตลาดมีนบุรีด้วยค่ะทุกท่าน ราคา ห้าล้านเก้าแสนบาทนะคะ ราคานี้รวมค่าโอนไว้เรียบร้อยเลยค่ะ ที่ตั้งห่างจากถนนประดิษฐ์มนูธรรมประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ อยู่ซอยรามอินทรา สามสิบสี่ แยก ยี่สิบ อยู่หลังโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงค่ะ สวยพร้อมอยู่นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ค่ะ ทำเลดีนะคะ พื้นที่กว้างด้วยค่ะทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ